AK Healthy Pro เราเป็นหนึ่งในผู้นำอุตสาหกรรมการผลิตกาแฟ อาหารเสริม เครื่องดื่มน้ำสมุนไพร และเครื่องสำอางมากว่า สิบ ปี บริหารงานโดยคุณชัยรัตน์ฤทธาชัยวิบูลย์ ได้มาตรฐานในทุกขั้นตอนเพื่อการผลิตสินค้าคุณภาพส่งตรงสู่ผู้บริโภค ได้การรับรองมาตรฐานการผลิต จี เอ็ม พี Good Manufacturing Practice จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข และเรายังพัฒนาศักยภาพในการผลิตสินค้าเพื่อรองรับมาตรฐาน เอช เอ ซี ซี พี Hazard Analysis and Critical Control Point System ซึ่งเป็นระบบการจัดการด้านความปลอดภัยของอาหาร เพื่อให้ผู้บริโภคมั่นใจในความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ของเรา โรงงานผลิตสินค้าด้วยเทคโนโลยีและเครื่องจักรที่ทันสมัย เพื่อพัฒนาสินค้าออกสู่ตลาดทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ เริ่มต้นตั้งแต่การพัฒนาสูตรโดยนักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีความเชี่ยวชาญเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าและผู้บริโภค สร้างความมั่นใจเพื่อมุ่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพที่ดีที่สุด ทั้งยังให้คำปรึกษาทางด้านการตลาด การพัฒนาสินค้า พร้อมบริการลูกค้าอย่างครบวงจร พัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้งในรูปแบบ One Stop Service พร้อมกันนี้เรายังมีบริการรับจดแจ้งอย.ภายใต้แบรนด์ของลูกค้า ให้คำปรึกษาแนวทางการออกแบบกล่องบรรจุภัณฑ์ตามรูปแบบที่ลูกค้าต้องการ บริการด้านเอกสารต่างๆ ใบคออ ฮาลาล เพราะการผลิตสินค้าของเราเป็นการสร้างแบรนด์ที่ดีที่สุดเพื่อผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นสูตรกาแฟและโกโก้ เรามีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านสูตรต่างๆ พร้อมทั้งผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เราพร้อมให้คำปรึกษาและมั่นใจได้เลยว่า สูตรสินค้าเป็นการพัฒนาสูตรร่วมกับนักวิจัยของเรา ซึ่งแต่ละสูตรก็จะมีสูตรที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับการพัฒนาสูตรในแต่ละสินค้า มั่นใจได้เลยว่าสูตรที่ลูกค้าได้รับนั้นจะเป็นสูตรที่ตรงความต้องการของผู้บริโภคในท้องตลาดอย่างแน่นอน ใส่ใจในทุกกระบวนการผลิต ผลิตแบรนด์สินค้ามากกว่า หนึ่งพัน แบรนด์ ส่งออกได้ทั่วโลก รวมทั้งประเทศในกลุ่มอาหรับ เพราะเรามั่นใจเสมอมาว่าเราใส่ใจทุกกระบวนการ และเรามุ่งเน้นที่จะพัฒนาสินค้าและบริการให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อผู้บริโภคและลูกค้าตอบโจทย์ความต้องการในท้องตลาด วันนี้เรามั่นใจว่าการบริการด้วยความจริงใจซื่อสัตย์ตรงต่อเวลาจะเกิดประโยชน์สูงสุดต่อธุรกิจของลูกค้าการคัดสรรวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเกรดพรีเมียมคือหน้าที่ของเรา ด้วยมาตรฐานการผลิตและกำลังการผลิตที่เพียงพอจึงทำให้เรายืนหนึ่งในเรื่องการเป็นมืออาชีพในการผลิตสินค้า ผลิตสินค้ากับเราอย่างมืออาชีพเป็นเจ้าของแบรนด์ง่ายๆกับเรา AK Healthy Pro